สวัสดีครับ คุณมาถึงแล้ว <laughs> เมื่อนี้พี่น้อง อู้ <laughs> ตื่นเบิด วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาโดมตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งวันที่อุบลค่ะ วันนี้เต็มวงเต็มโชว์กับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ซอแอนอรดีนะคะ วันนี้มีโชว์พิเศษด้วยนะครับ เป็นหมอลำใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์นะคะ พี่น้องบรรยากาศที่งานตอนนี้ โอ้สถานที่กว้างขวางมากเดี๋ยวเรามาชมเดี๋ยวสิพาเลาะค่ะ นี่ ทุกแผนกทุกระบบกำลังเตรียมความพร้อม เริ่มใช้มา ปนเปลี่ยนอย่างอยู่นี่อ่ะ ยังอ่ะ เฮ้ย เฮ็ดยัง
นี่ไงเขาจะ หมาขี่รถ หมาสองตัว
<laughs> คือว่าให้คักแท้
สามหมดเลย พระเอกนี่ครับ
ทีมไรเขาก็พร้อมเลยดินี่
ขั้นตกน้ำกับ73ขั้นนี้ยังไม่พ่อ 5873พี่นะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปรอเบิ่งศาสตร์ก่อน นี่โอ้ อุปกรณ์เพิ่นหลายหลายเด้ทีมไร เพียปูศาสตร์เลยเด้พี่น้องทางในศาลาเพิ่นก็กำลังเฮ็ดพิธีกรรมทางศาสนา ฮะ นั่นเด้ ห้องน้ำไหม นี่ โอ้ เวทีตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นคานไฟคานสลิงแล้วก็ติดตั้งฉากนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> จองแล้ว จองแม่จองแล้ว <laughs> ค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังห้าน หน้าเวทีปูสาดแล้วเพิ่น บ่ทันได้เอารถออก แต่ว่าหน้าเวทีคือกว้างขวางมากวันนี้งานอยู่ในวัดเด้อพี่น้องบ้านนาโดม มาม่วนนำกันกับหมอลำใจเกินร้อย วันนี้จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็อย่าลืมเข้าไปรอที่กลุ่มปิด EP ที่20ด้วยนะคะวันนี้เต็มชมเต็มโชว์ โชว์เต็มวงโอ๊ยจักสิว่าไปจังได มาป้วนเปี้ยนมาทางนี้กันก่อนนะจ๊ะ สถานที่กว้างขวางแล้วก็ห้องน้ำสะดวกสบาย นี่ วีแตงหมองอยู่ก่อนแล้ว <laughs> กว้างปันได้กับมาจ่อหน้าหมองหนูอยู่คือเก่าอีพ่อกระได อันแล้วๆจังยับออกให้หนูในเด้อค่ะ
ค่ะค่ะ
เท่าอันนี้ ฉันไปอุนจิเรียบร้อยแล้วนะ
ไปขี้ก็ว่าไปขี้ถอดอย่ามาพูดน่ารักขนาดนั้น
สบายใจ ฉันเป็นคนแบ๊วแบ๊ว
โอ้ ออริจิ
โอ้บาสนางเอกตายสุวรรณันท์เดี๋ยวสักสุด <laughs> ซักแหงเนี่ยดีกว่าบ่ซักอยู่ เนี่ย ใครส่งเสียงอะ มานางเฮ็ดกูจูแถแม่ อุกอังใจเรื่องใด เสียเสียนไปเลย โอ้ย มาถามข่าวที่เฮือนนี่ก่อน เจ็บหลายบ่ เจ็บหลายตี
นอนเลย
เจ็บหลายตี
เรียกออกละเมื่อยในเลย
ย่อยๆพอมึงดูลูกพี่ ย่อยๆเลยลูก เออเย้ยเลยเย้ยเลย อิ้ว
เฮ้ยกูถึงเลข
แต่ละเมนูสำหรับคนนั่นผิดหวังมื้อนี้นะ ยังมาเบิ่งทางครัวก่อน เอ้อ หน้าแบบนี้แสดงว่าไม่หมาน โอ้ย
ขัด
จนได้ดมยา
ดมดาว่าดีใจแทนลูกแม่แต่ว่าสามตูที่ตู
ดีใจจังใด บ่ได้นั่นจักเทื่อแหมบ่ได้นั่นจักเทื่อ แต่ว่าเป็นตาเงิดอยู่เมียงก็ลองซองไม่ยังล่ะน่ะ โอ้โหกินบักม่วงสุก กินบักม่วงสุก อีแม่เฮ็ดอีหยังกินน่ะหมอคือแปนเป้า
เอาแม่บ่ทันได้เฮ็ดแม่กำลังสิลูกหนู
ปาดเพิ่นล่ะลอย เอาดมยาดมยา ดมเข้าไปยาน่ะนะมันจะมีแห้งเฮ็ดกับข้าว ดมดม
ก็เห็นลูกโพดลงก็ว่าลูกกูถือ
โอ้ยบ่ละบ่ละพี่น้องมาเบิ่งจนว่าบ่เฮ็ดกับข้าวบ่อีหยังหู หมอก็ยังคือเก่าอยู่ โอ้ย แม่ข่อยเป็นเอาลาย อาการนี้เป็นเอาลาย <laughs> อิ้ว เดี๋ยวละพี่น้องอาการหลัง4 โมงแลงก็สิประมาณนี้ ไปหาแตงหมองอยู่ก่อน
แต่ว่าแม่รัฐไม่ได้ซื้อนะ
อ่ะฮะ
แม่ไม่ได้ซื้อจริง
เออจริงก็จริง
แม่ เซาซื้อแล้ว ซื้อไม่ถืออะไรแม่ขี้ค้าน
อิ้ว <laughs> พี่น้อง มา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 ม่วน โอ้นี่เพิ่นให้เฮ็ดบุญได้นี่เนาะ เสียบ เสียบต้นเงิน นี่หลังเวทีเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะ